ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้บิดามารดา
ขอให้บิดามารดา
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทังเม
อิทังเม
ยาตโย
ญาตโย
โหนตุ
โหนตุ
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ขอให้ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทังเม
อิทังเม
สัพพสตานัง
สัพพสตานัง
โหนตุ
โหนตุ
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สัมพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสัมพสัตว์ทั้งหลาย
จงมีความสุข
จงมีความสุข
อิทังเม
อิทังเม
สัพพเวรินัง
สัพพเวรีนังโหนตุ
โหนตุ ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่เจ้ากรรมนายเวร
แก่เจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ขอเจ้ากรรมนายเวร
ขอเจ้ากรรมนายเวร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ทั่วหน้ากันเทิน
ทั่วหน้ากันเทอญ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
โทภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทม
มิ
ิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
กล่าวคำลาพระสงฆ์หันทธานิ
หันทธามิ
มายังพันเต
มะยังพันเต
อาปุชฌามะ
อาปุจฉามะ
พหุกิจจามายัง
พหุกิจจามะยัง
พหุกรณียา
พหุกรณียา
ยะถานิตุมเหกาลังมัญญาตา
สาธุพันเต
สาธุพันเต
อ่ะตอนนี้ก็เข้าแถวจับฉลากได้